สวัสดีครับ มาดูนกหลงรังกันครับ กระจอกไซบีเรีย บินยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ หรือจะต้องช่วยกลับไปดูแลที่บ้าน ไปด้วยกันไหมล่ะ ไปด้วยกันก็ปลอดภัย แต่หาอะไรให้กินล่ะ มีงานเข้าแล้ว จะไปตามธรรมชาติก็ต้องรอแม่มาป้อน เพราะนกพวกนี้ยังหากินไม่เป็น งานเข้าซะละมั้งเรา มาชมสวนกันก่อน ดูที่จะอยู่ตรงไหนได้ สวนนี้นอกจากงูแล้วก็ศัตรูอื่นไม่น่าจะมี หรืออาจจะมี แล้วก็ไม่รู้ ไปไหนดีล่ะ ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านสักพักหนึ่งก่อน แข็งแรงแล้วค่อยไปแล้วกันเด้อ โอเคครับ สวัสดีครับ